สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับ YouTube ของช่องลุงต้อพาออกกำลังกายกินเที่ยวกันนะครับ ตามสัญญากันครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคของการกลิ้งลูกกลิ้งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกกลิ้งตัวเนี้ย ลูกกลิ้งตัวเนี้ยครับ ใช้มานานแล้วนะครับ ปกติมันจะมีสปริง คอยช่วยเราเด้งเนาะ แต่ตัวเนี้ยไม่มีแล้วนะครับ อ่า ตัวเนี้ยไม่มีละสปริง แต่ว่าจะสอนเทคนิคก็คือลูกกลิ้งทั่วไปเราสามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยว จะมาเทสให้ลูกค้าเออ ทุกท่านดูนะครับ เพื่อนๆดูเนาะว่าการสไลด์ลูกกลิ้งมีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นคือ ผมจะสไลด์แบบนั่งก่อนเนาะ basic ง่ายๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยกลิ้งเนาะ ก็คือ จะใช้ตัวเบาะ ตัวนี้ครับเป็นเหมือนพรมโยคะมาทำเป็นเบาะรองเข่าเนาะ ให้ไม่ให้เรารู้สึกเจ็บนะครับ เวลาเราเล่นง่ายๆ เวลาเราจะกลิ้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ การใช้งานก็คือ อ่าลูก เพื่อนๆในเพจเนาะสามารถดูได้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ใช้ลูกกลิ้งได้ทั่วไปเลย ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายอยู่เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็มีเยอะแยะครับ มีทั้งสปริงและไม่มีสปริงเนาะ แล้วตัวนี้นะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือจับ เราเกร็งบริเวณข้อมือนะครับ เวลาเราจะเล่นนะครับ ก็คือสไลด์ตัวไปข้างหน้า เราเกร็งตัวนะครับ เหยียดตัวไปเลย เกร็งบริเวณข้อมือนะครับ ข้อมือตรงนี้นะครับ แล้วยืดสุด นะครับ แล้วค่อยดึงตัวกลับมา เห็นไหมครับ อ่าเพื่อนเห็นมุมกว้างอีกนิดนึงนะครับ อ่า จับตรงนี้นะครับ แล้วยืดตัวไปนะครับ สไลด์ไปเลยนะครับ กลิ้งลูกกลิ้งผ่านไปนะครับ ยืดตัวสุด ดึงกลับมานะครับ เกร็งตรงข้อมือเราเยอะๆนะครับ ตรงข้อมือเราเวลาเรายืดสุดนะครับ เราเกร็งข้อมือไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างอีกนิดนึงนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ผมจะยืดตัวไกลหน่อยเนาะ เห็นไหมครับ จับแล้วสไลด์ไปเลยนะครับ สุดนะครับ ยืดสุดเลย แล้วค่อยดึงเกร็งข้อมือดึงม้วนมันกลับมานะครับ อ่า เพื่อนๆไม่ต้องแอนตัวนะครับ ไม่ต้องแอนแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เจ็บหลังนะครับ ให้เราม้วนตัวงอหลังนิดนึงเวลาม้วนกลับมาให้เหมือนกุ้งนะครับ ยืดสุดไปนะครับ ม้วนตัวกลับมา เห็นไหมครับ ยืดไป กลับมานะครับ อ่าถ้าอย่างลูกค้าอย่างเพื่อนๆในเพจ ยัง เล่นใหม่เนาะเราใช้ตัวกำแพงที่บ้านก็ได้ครับตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เรากลัวมันจะสไลด์แล้วหน้าหกขมำไปนะครับ ก็ ใช้ชนตรงนี้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องสุดนะครับชนแล้วค่อยดึงกลับมา ค่อยดึงกลับมาแล้วถ้าเราอ่าพอเกร็งได้แล้วบ้างนะครับค่อยถอยมานิดนึงแล้วให้ไกลเหมือนกับยืดวงให้มันกว้างขึ้นชนแล้วค่อยกลับมา หรือถ้าถ้าเล่นคล่องแล้วนะครับก็ ยืดตัวตรงเลยเห็นไหมครับ เห็นนะครับ ยืดไปอย่างนี้เลยนะครับ ยืดสุดเลย แล้วดึงกลับมา อ่า ยืดไป ให้ดึงกลับมา ถ้าเพื่อนๆเล่นคล่องตัวนี้แล้วนะครับสามารถที่หัดยืนได้ก่อนเลย ก็คือถ้ายืน เหมือนกันถ้ายืนนะครับเราก็ใช้กับผนังก่อน กะระยะทางนะครับถ้ายืนแล้วก็คือเกร็งข้อมือเหมือนกัน จับตรงนี้นะครับ อ่าอ้าขา อ่าประมาณเท่าหัวไหล่นะครับ จับแล้วสไลด์เลยนะครับ สไลด์แล้วเกร็งตรงข้อมือนะครับ ดึงกลับมานะครับ ดึงกลับมา เกร็งตรงข้อมือนะครับ เห็นไหมครับ ยืดสุดไป ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเวลาเราจับ ยืดดันเข้าไปนะครับดันสุดเนาะ เราเกร็งบริเวณข้อมือ เกร็งบริเวณข้อมือนะครับ แล้วม้วน ม้วนกลับมาหาตัว ก็คือใช้โยคะก่อนได้ ผมโยคะนี่ใช้ได้ดีเลยครับเวลาลองเข่า พับพับแล้วก็ เราจับ จับด้ามจับแล้วก็เกร็งตรงข้อนะครับ เวลาใกล้สุดเราเกร็งข้อไว้ เกร็งข้อไว้นะครับเกร็งข้อแล้วม้วน ข้อกลับมาให้ตัวเรางอคล้ายๆกุ้ง อ่าถ้าแอนแอนหลังเนี่ย พรุ่งนี้เราจะเจ็บหลัง นะครับ อ่าถ้าเราเล่นวันแรกนะครับพรุ่งนี้จะมีเราต้องเกร็งช่วงหน้าท้องนะครับพรุ่งนี้เราจะรู้สึกปวดท้องหน้าท้องนิดนึง ถ้าเราเล่นไหว วันรุ่งขึ้นให้มาเล่นสักนิดนึง เวลาผ่านไปสักประมาณ หนึ่งอาทิตย์ อ่าเพื่อนๆก็จะ รู้สึกดีขึ้นกระชับตรงหน้าท้อง อย่างผมเล่นเนี่ย จะไม่ค่อยเน้นการอาหารการกินเท่าไหร่ กินไปเลย แต่บางคนก็เน้นโภชนาการด้วยก็ดีนะครับจะได้คุมน้ำหนักแล้วก็กล้ามเนื้อที่ชัดขึ้นนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะมาสอนเทคนิคการเล่นอะไรนะครับ หรือว่าจะสอนลูกกลิ้งตัวเพิ่มเดี๋ยวผมจะเอาตัวกลิ้งธรรมดามาเล่นให้ดูอีกทีนึงเนาะ สำหรับวันนี้ ก็จะจบการ ไลฟ์คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน ออยากดูคลิป การสอนเล่นเทคนิคการเล่นออกกำลังกาย หรือการกินการเที่ยวต่างๆเนาะก็กด ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปเทคนิคการเล่นลูกกลิ้งให้ดู หรือว่าออกกำลังกายในส่วนอย่างอื่นเนาะให้เพื่อนดูลูกกลิ้งตัวนี้ครับรุ่นเก่ามากแล้วเพื่อนๆหาซื้อในเพจ ใน ออนไลน์ได้เลยนะครับมีหลายรุ่นรุ่นใหม่ๆในนี้มีเยอะครับก็ เดี๋ยววันหลังจะมาสอนเทคนิคเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ขอ ลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ